สวยออร่าจับปังตามรอย jennie เปิดภาพน้องเอลล่า สาวน้อยฉายามินิ jennie ลือเตรียมเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ายดัง เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับเอลล่ากรอส สาวน้อยหน้าตาสวยเป๊ะ ที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายสาวสวย jennie แห่งวง BLACKPINK เป็นที่มาของฉายาเก๋ๆว่ามินิ jennie ล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าเอลล่ากรอสเตรียมจะเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในค่าย The Black Label แต่จะเดบิวต์ในตอนไหนต้องมารอติดตามต่อ สำหรับเอลล่ากรอสเรียกได้ว่าเป็นเด็กจบใหม่ แต่ประสบการณ์ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ เพราะด้วยอายุยังน้อย แต่เธอผ่านงานในวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน แถมยังเคยร่วมงานกับแบรนด์ดังต่างๆมากมายอาทิ Gap Kids Zara Kids Lacoste และ Levi's อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ